สวัสดีค่ะ ในวิดีโอคลิปนี้นะคะ เราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องความเจ็บป่วยค่ะนะคะ ในความอยู่ดีมีสุขของเรานะคะ เราก็ต้องคำนึงถึงอะไรบ้างนะ ในความเป็นมนุษย์ของเรา เราจะต้องเผชิญกับความไม่สบายกายไม่สบายใจด้วยเรื่องอะไรบ้างนะคะ จากสไลด์ที่พวกเราได้เห็นกันนะคะ งานวิจัยการเก็บข้อมูลของศูนย์ ซี ดี ซี นะคะ ประเทศสหรัฐอเมริกา ข้อมูลในปี สองพันสิบหก นะคะ ก็ได้ชี้ให้เห็นว่า the top ten causes of death นะคะ ว่า เอ่อ สิบ อันดับแรกของการเสียชีวิตนะคะ ในประเทศสหรัฐอเมริกา เก็บข้อมูลโดย Centers for Disease Control and Prevention เห็นตัวเลขอะไรนะ ตัวเลขที่เราเห็นน่าสะพรึงกลัวมากว่าในปีหนึ่งหนึ่ง สิบ อันดับแรกของการเสียชีวิตในประเทศสหรัฐอเมริกา อันดับแรกคือ Heart Disease นะคะ โรคหัวใจ หกแสนหนึ่งหมื่น คนต่อปี เป็นตัวเลขที่สูงมากนะคะ หกแสนหนึ่งหมื่น คนต่อปี ตามมาด้วยโรคมะเร็งค่ะ ห้าแสนแปดหมื่น คนต่อปี ไม่ต้องเฉลี่ยเลยนะคะ ว่าในหนึ่งชั่วโมง ในหนึ่งนาที เรามีผู้เสียชีวิตจากโรคหัวใจ โรคมะเร็ง กี่คน อันนี้เฉพาะประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ยังไม่รวมประเทศอื่น ไม่รวมประเทศไทย ไม่รวมประเทศจีน อินเดียนะคะ ประเทศที่มีประชากรอันดับต้นๆของโลกนะคะ ต่อมาด้วย lung disease accidents นะคะ การเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพัน คนต่อปี stroke ค่ะ หนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพัน คนต่อปีนะคะ อัลไซเมอร์ค่ะ แปดหมื่นห้าพัน คน Diabetes เจ็ดหมื่นหกพัน คน flu ค่ะ หวัดทั้งหลายไวรัสนะคะ ห้าหมื่นเจ็ดพัน คน Kidney disease ค่ะ สี่หมื่นเจ็ดพัน คนนะคะ ตัวเลขที่น่าสนใจอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือตัวเลขของอัตราการเสียชีวิตจากการฆ่าตัวตายค่ะ สี่หมื่นหนึ่งพัน คนต่อปีในประเทศสหรัฐอเมริกา ดูตัวเลขนี้แล้วสิ่งที่อยากจะสื่อสารกับพวกเราคือการเสียชีวิตเป็นเรื่องที่ นำความเสียหายมาสู่ครอบครัว คนใกล้ตัว คนที่รักเรา เป็นอย่างยิ่งนะคะ ในหลาย ๆ เหตุการณ์หลาย ๆ สาเหตุ เราสามารถป้องกันได้ เราสามารถป้องกันได้นะคะ เราป้องกันการเสียชีวิตได้ เช่น การเสียชีวิตจากโรคหัวใจ โรคมะเร็งนะคะ เป็นเรื่องของความเสียหายเชิงสุขภาพที่เราสามารถแก้ไขได้ ซึ่งเราจะได้พูดกันต่อไปในหัวข้อต่อไปว่าเราสามารถดูแลรักษาฟื้นฟูร่างกายของเราได้อย่างไรนะคะ ในปี สองพันสิบหก อัตราการฆ่าตัวตายอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพัน คนต่อปี สี่หมื่นหนึ่งพัน คนต่อปีนะคะ ปีหนึ่งมี สามร้อยหกสิบห้า วัน สามร้อยหกสิบห้า วัน อัตราการฆ่าตัวตายต่อคนต่อวันนะคะ อัตราการฆ่าตัวตายต่อวันเนี่ย วันละเป็นร้อยคน ในหนึ่งปีมี สามร้อยหกสิบห้า วัน วันละร้อยคน สามหมื่นหกพันห้าร้อย คน นั่นก็แปลว่า สี่หมื่นหนึ่งพัน คน มากกว่าวันละร้อยนะคะ ค่าเฉลี่ย มากกว่าวันละร้อยคน วันหนึ่งมี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง นี่คะ ค่าเฉลี่ยอยู่ประมาณ สิบ นาทีต่อคน ตัวเลขน่ากลัวไหมคะ ตัวเลขน่ากลัวนะคะ ตัวเลขนี้สิ่งที่เอามาให้ดูคือประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วนะคะ แล้วก็มีความแตกต่างของประชากรในชาติอย่างยิ่งนะคะ ประเทศสหรัฐอเมริกามีคนหลายสัญชาติเข้าอยู่ด้วยกันหลายศาสนา รายได้ที่แตกต่างกันนะคะ แต่อัตราการฆ่าตัวตายสูงนะคะ ทีนี้สิ่งที่อยากจะชี้ให้พวกเราเห็นก็คือว่าอัตราการตาย สาเหตุการตาย หลายๆครั้งป้องกันได้ ถ้าเรามอง heart disease นะคะ อันดับหนึ่ง แล้วอันดับสิบคือการฆ่าตัวตาย สี่หมื่นหนึ่งพัน คน เราสามารถป้องกันได้ เราสามารถลดการสูญเสียได้นะคะ จะลดการสูญเสียได้ด้วยวิธีการใด เราจะมาต่อกันในคลิปหน้าค่ะ อย่างน้อยที่สุดในคลิปนี้ อยากให้พวกเราทำความเข้าใจร่วมกันว่า ความสูญเสียจากการเสียชีวิต ไม่ว่าจะด้วยโรคทางกายหรือโรคทางใจ เราสามารถป้องกันได้ค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะ